สรรเสริญพระนามองค์พระบิดาผู้ทรงสร้าง องค์พระบุตรคือพระผู้ช่วยให้รอด และองค์พระวิญญาณบริสุทธิ์ผู้ทรงโปรดเมตตาหนุนนำชีวิตของข้าพระองค์ทั้งหลาย และองค์พระผู้เป็นเจ้าทรงเป็นพระบิดาของมวลมนุษยชาติ พระองค์ได้ทรงตั้งการสมรสอันศักดิ์สิทธิ์และบริสุทธิ์ มีระเบียบไว้สำหรับมนุษย์ ขอบพระคุณองค์พระผู้เป็นเจ้าสำหรับนางสาวอารตีเพชรชวี และนายสัญลักษณ์อินชัย ที่องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงโปรดและหนุนนำให้ได้เรียนรู้ศึกษาและตัดสินใจที่พระเจ้าจะทรงโปรด ผูกพันเขาในพิธีสมรสอันบริสุทธิ์
I don't want to live without you. Nothing's gonna change my love for you. You ought to know by now how much I love you. One thing you can be sure of, I'll never ask for more than your love. Nothing's gonna change my love for you. You ought to know by now how much I love you. The world may change my whole life through, but
ผ้าแถบผ้าสโตที่ข้าพเจ้าได้เอาวางไว้ตรงมือของผู้สมรสมีเครื่องหมายอัลฟาและโอเมกานั้นหมายถึงว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าทรงเป็นเบื้องต้นและเบื้องปลาย องค์พระผู้เป็นเจ้าได้ทรงสร้างท่านทั้งสองให้เป็นคู่อุปถัมภ์เป็นสามีและภรรยาที่จะร่วมชีวิตครอบครัวด้วยกันจงให้คำมั่นสัญญาและปฏิญาณต่อกันด้วยความจริงใจ
ข้าพเจ้านายสัญลักษณ์อิงชัยขอสัญญาและปฏิญาณต่อพระผู้เป็นเจ้าและต่อแขกสุภาพชนทุกท่าน ข้าพเจ้ายินดีและเต็มใจจะรับนางสาวภารตีเพชรสวีเป็นภรรยาของข้าพเจ้า
ข้าพเจ้านางสาวภารตีเพชรสวีขอสัญญาและปฏิญาณต่อพระผู้เป็นเจ้าและต่อสุภาพชนในที่นี้ว่าข้าพเจ้ายินดีและเต็มใจที่จะรับนายสัญลักษณ์อินชัยเป็นสามีของข้าพเจ้า
ไม่ว่าจะมั่งมีหรือยากจน สุขหรือทุกข์ เจ็บป่วยหรือสุขสบาย
ข้าพเจ้าจะเป็นภรรยาที่รักใคร่และสัตย์ซื่อต่อผู้เป็นสามีตลอดไป
Nothing's gonna change my love for you. You ought to know by now how much I love you. One thing you can be sure of, I'll never ask for more than your love. Nothing's gonna change my love for you. You ought to know by now How much I love you. The world may change my whole life through, but nothing's gonna change my love for you. Nothing's gonna change my love for you. You ought to know by now how much I love you. One thing you can be sure of, I'll never ask for more than your
เป็นพระประสงค์ขององค์พระผู้เป็นเจ้าที่ให้ท่านทั้งสองเรียนรู้ร่วมชีวิตเป็นหนึ่งเดียวกันขอให้ท่านทั้งสองจงรักกันให้มากยิ่งยิ่งขึ้นขอให้แหวนซึ่งท่านได้สวมให้แก่กันและกันนั้นเป็นสัญลักษณ์และเครื่องหมาย แห่งความรักอันไม่มีที่สิ้นสุด ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้าของข้าพระองค์ทั้งหลาย จึงขออธิษฐานฝากมอบคู่สมรสนี้ ไว้กับองค์พระผู้เป็นเจ้า ที่พระเจ้าจะทรงโปรดหนุนนำชีวิตทุกย่างก้าวความรับผิดชอบทั้งสิ้น และการเพิ่มพูนพระพรนั้นซึ่งมาจากองค์พระบิดาพระบุตรพระวิญญาณบริสุทธิ์สถิตหนุนนำเขาทั้งสองตั้งแต่บัดนี้และสืบสืบไปเป็นนิจ อาเมน
Nothing's gonna change my love for you. You ought to know by now how much I love you. The world may change my whole life through, but nothing's
วันนี้เราได้จัดงานกันที่โบสถ์นะคะ อุ้มจึงอยากแบ่งปันความคิดหนึ่งที่ประทับใจมากว่า พระเจ้าของเราคือความรัก และเราหวังว่าความรักนั้นจะแตะสู่หัวใจของทุกท่าน ไม่ว่าจะมาจากศาสนาหรือความเชื่อใดก็ตาม ความรักที่พระเจ้าให้เรา และความรักที่ทุกท่านมอบผ่านการอยู่ตรงนี้ ทุกการอวยพร รอยยิ้ม และกำลังใจ ทำให้วันนี้เป็นวันที่พิเศษและมีความหมายอย่างมากที่สุดเลยค่ะ
Nothing's gonna change my love for you. You ought to know by now how much I love you. The world may change my whole life through, but nothing's gonna change my love.